เครื่องฉาย FujicascopeM สามสิบ นะครับ เราก็มาดูวิธีการใช้งานวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ เครื่องรุ่นนี้มันจะฉายได้ทั้งฟิล์มซูเปอร์และ Regular นะครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ ข้างๆตรงนี้เห็นไหมครับ มาดูด้านข้างครับ ตัว R กับตัว S นะครับ ตัว R นี่คือฟิล์มปกติอยู่ด้านบนนะครับ ตัว S อยู่ด้านล่าง สังเกตปุ่มสีแดงนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มซูเปอร์หมายถึงฟิล์มที่มีเสียงแล้วก็รูหนามเตยมันถี่แบบนี้ เราต้องปรับมาที่ S นะครับ ถ้าเป็นฟิล์มรุ่นเก่าที่เป็นรูกว้างๆ เราต้องปรับขึ้นมาที่ R นะครับ ถ้าไม่งั้น หนามเตยจะไม่เกี่ยวฟิล์มนะครับ ต้องปรับให้ถูกต้องนะครับ ผมจะฉายด้วยฟิล์มซูเปอร์ผมจะเลื่อนมาที่ S นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ต้องใช้ ผ่านหม้อแปลงไฟร้อยโวลต์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสายแจ็คนะครับ ที่ ผ่านเข้าตัวเครื่องดูนะฮะ เสียบข้างหลังนี้นะครับ โอเค ถ้าไม่ผ่านหม้อแปลงนะครับ ตัวหม้อแปลงในตัวเครื่องจะไหม้นะครับ ต้องผ่านตัว step down ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีให้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับในกล่อง แล้วจะบอกนิดนึงว่าเครื่องแต่ละรุ่นที่มันใกล้เคียงกัน เอ็ม ยี่สิบห้า สามศูนย์ สามห้า สี่ศูนย์ นี่นะครับ มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย ตัวนี้เห็นไหมที่ใส่ reel ด้านหน้า มันจะเป็นแกนเล็ก แกนเล็กนี้ใช้สำหรับ รุ่นรุ่นเก่านะครับ เห็นไหมครับว่า รีลฟิล์มรุ่นเก่าเนี่ยแปด แปด มม ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแกนเล็ก มันจะใส่ได้พอดี เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับฟิล์มธรรมดานะครับ ฟิล์ม normal แต่ถ้าเป็นฟิล์มซูเปอร์คือฟิล์มรุ่นใหม่เนี่ย แกนมันจะใหญ่แบบนี้ครับ ใส่เข้าไปมันใส่ไม่ได้ครับ มันหลวมครับ มันหลวมครับฉะนั้นเราจะมีแกนอีกตัวหนึ่งสำหรับล็อกตัวนี้นะครับ ก็คือเราต้องใส่แบบนี้ครับ ใส่ให้ร่องมันตรงกันนะครับ ใส่ให้ร่องมันตรงกันเห็นไหมฮะดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามช่องตรงกัน และเวลาเราจะใส่เข้าไปเนี่ย ให้ดูมันแบบนี้ ดันเข้าไป เห็นไหมครับว่าแกนเหล็กที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันจะต้องตรงกับรูตรงนี้ด้วย พอเราดันเข้าไปเสร็จปุ๊บเราสามารถล็อกมันได้แบบนี้ครับ ถ้ารูไม่ตรงมันจะพับไม่ได้ อันนี้สำหรับรีลซูเปอร์แปดนะครับ ต้องหัดสังเกตดูนิดนึงนะครับ ตอนที่จะใส่เข้าไป ส่วนรีลด้านหลังก็เป็นรีลห้านิ้วหกนิ้วได้เจ็ดนิ้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าได้แค่ห้านิ้วหกนิ้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้คือไฟ นะครับ ระบบไฟตัวนี้ ของเครื่องก็คือสเปคแปดโวลต์ ห้าสิบ วัตต์ แต่ว่าเราใช้หลอดฮาโลเจน สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นการประยุกต์หลอดรุ่นใหม่ใช้ เพราะว่าหลอดฮาโลเจนนี้อะไหล่มันถูกครับ หาซื้อได้ง่ายนะครับ มีทั่วไปในใน Shopee Lazada นะครับ แล้วก็แกนเหล็กที่ยึดข้างล่างเนี่ยสามารถถอดออกได้ ตัวนี้เป็นการใช้หลอดไฟตุ๊กตา หลอดไฟตุ๊กตาหลอดละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งแพงมากนะครับ เราก็สามารถใช้หลอดไฟเดิมได้ ถ้าเรามีหลอดตุ๊กตาครับ ก็ถอดแผ่นสีดำข้างล่างออก แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ยกออกทั้งแผงเลย เอาหลอดตุ๊กตาใส่แทนครับ ไม่ต้องต่อตัวนี้ก็จบแล้วครับ แต่ถ้าหากว่าหลอดตัวนี้เสียจะเปลี่ยนก็แค่ถอดตรงนี้ออกแล้วก็หลอดใหม่เสียบเข้าไปแทนแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ ไม่ยากนะครับ แค่บอกเบื้องต้นเกี่ยวกับหลอด เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับ วิธีใส่ฟิล์มมันเป็นการใส่แบบ auto ต้องระวังฟิล์มมันติดขัดด้วยนะครับ บางครั้ง เพราะว่าการทำงานของเครื่องเนี่ย ปุ่มตรงนี้นะครับ เล็กๆตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่มปรับ speed ความเร็วนะครับ ความเร็วในการฉายเฟรมของมันนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนเร็วหมุนช้า ตัวนี้ปรับโฟกัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับภาพเหลื่อมนะครับ ช่องไฟขึ้นลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว stop หยุด ซึ่งแทบจะไม่ต้องได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินฟิล์มให้ดูก่อนนะครับ ใส่ฟิล์มต้องใส่แบบนี้นะครับ คล้องจากด้านหน้ามาก่อนนะครับ คล้องจากด้านหน้ามาก่อนแล้วขึ้นมาหาตัวสปริงตัวนี้ แล้วถึงจับฟิล์มนี้ตรง เสียบเข้าไปในช่องฟิล์มที่เขาเขียนว่าฟิล์มและมีลูกศรชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องใส่ให้ไปตรงๆแบบนี้นะครับ วิธีจะใส่เข้าไปต้องเปิด speed เปิดมอเตอร์ก่อนนะฮะ เปิดมอเตอร์เสร็จปั๊บ อ่ามันจะเริ่มหมุนละ ให้เราจับฟิล์มตรงๆนะครับ ใส่เข้าไปตามร่องของฟิล์ม ค่อยๆดันลงไป ถ้าหนามเตยมันเกี่ยวเสร็จ มันจะดึงลงไปนะครับ ถ้า ต้องต้องสังเกตว่า ถ้าหนามเตยมันเกี่ยว แล้วมันจะดึงลงไปแบบนี้ฮะ มันจะหมุน แล้วมาดูด้านหลังนะครับ ฟิล์มมันจะขึ้นมาแล้ว อ่าให้ตรงเนี้ย ก่อนที่ฟิล์มจะขึ้นมาให้เรา stop ก่อน ก็คือ หยุดปุ่มมอเตอร์ก่อนนะครับ หยุดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเอาฟิล์มใส่เข้าไป ในรีนด้านหลัง ช่องแบบนี้ครับ ใส่ในรีนด้านหลังเสร็จแล้วก็หมุน หมุนในตัวฟิล์มหัวม้วนเนี่ยให้มันล็อกกับรีนด้านหลังก่อนนะครับ พอล็อกเสร็จคราวนี้เราก็พร้อมที่จะฉายแล้วครับ ก็สามารถเดินเทป เอ่อเดินฟิล์มได้เลยก็คือเปิด speed เนี่ยเห็นไหมฟิล์มก็เดินเปิดไฟไฟก็จะออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอ่า นี่ให้ดูก่อนว่าไฟนะครับ เปิดไฟจะออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ฉายออกมานี่เรา stop ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพที่ฉายออกมานะครับ โอเคนะครับ ผมจะเดินเครื่องนะครับเปิดนะครับ ไฟออกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ปรากฏนะ ก็ตั้งจอรับภาพนะครับ ครับ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับ speed นะ speed ช้าเร็ว นะอันนี้ speed ช้า คือตรงนี้นะครับ speed ที่ผมบอกตรงนี้นะอันนี้เปิดเร็วนะฮะ อือฮึ เข้ามาดูที่ตัวเครื่องครับ โอเค นี่ปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัสตรงนี้นะครับ เวลาจะจะปิดก็ ปิดเครื่อง หมุนย้อนกลับธรรมดา นี่เป็นระบบสายพานด้านหลังนะครับ สายพานจะมีอยู่ จุดตรงนี้นะครับ สายพานนี้เป็นสายพานโซ่แล้วก็สายพาน ตัวโอลิงข้างหน้านะครับ แล้วก็มีสายพานเล็กสำหรับหมุนมอเตอร์อยู่ข้างในนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้ามันขาดก็สามารถซื้อสายโอริงเปลี่ยนได้เองเลยนะครับเอาถ้าคล้องมอเตอร์กับตัวแกนนี้ครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้เองได้เลยสองเส้นนี้นะครับ ตัวนี้มันไม่พังอยู่แล้วนะครับ มันเป็นโซ่นะครับ Still คือ pause ฟิล์มหยุดอยู่กับที่ วิธีกรอกลับนะครับ โอเค อย่างนี้ก็เรียบร้อย เอาออกได้เลยครับ